สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันอังคารที่ 31 ตุลาคม 2566 เรื่อง พระเยซูคริสต์เจ้าคือพระเจ้าอย่างไม่มีข้อโต้แย้งบทที่ 2 ข้อท่องจำ เขาตอบว่าท่านนั้นเป็นคนบาปหรือไม่ ข้าพเจ้าไม่ทราบ สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าทราบก็คือว่าข้าพเจ้าเคยตาบอด แต่ในวันนี้ข้าพเจ้ามองเห็นได้ ยอห์นบทที่ 9 ข้อที่ 20 25 อ่านยอห์นบทที่ 9 ข้อที่ 1 ถึง 11 พระคัมภีร์ใน1ปีลูกาบทที่ 23 ถึง 24 เนื้อหา เมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกันว่าการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ได้ยืนยันความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ได้อย่างไร โดยพื้นฐานแล้วสิ่งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามีเพียงผู้ที่มีอำนาจเหนือความตายเท่านั้นที่สามารถเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาดูในอีกแง่มุมหนึ่งของการเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซูคริสต์ การปกครองของพระองค์เหนือความหายนะและความเจ็บป่วยทั้งหมด ดังที่เห็นในอิสยาห์บทที่ 61 ข้อที่ 1 ลูกาบทที่ 4 ข้อที่ 18 ยืนยันสิ่งนี้ด้วย พระวิญญาณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่บนข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนยากจน พระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้าให้รักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจ ให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ให้ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีก ให้ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับเป็นอิสระ เมื่อพระเยซูได้เผชิญหน้ากับคนใบ้แห่งกาดาราต่อหน้าต่อตา พระองค์ทรงสำแดงคุณธรรมนี้ในฐานะผู้ทรงปลดปล่อยผู้ยิ่งใหญ่ และผู้ทำการอัศจรรย์ เมื่อพระองค์ทรงขับผีที่กักขังคนบ้าไว้เป็นเชลยมานานหลายปี ลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 26 ถึง 39 พระเยซูได้เสด็จมาประกาศข่าวประเสริฐแก่คนยากจนเพื่อความรอดรอบด้าน และทรงตำหนิทุกคนที่พยายามต่อต้านพระองค์ด้วยสิทธิอำนาจตัวอย่างเช่น พระองค์ตรัสว่าวิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคดด้วยพวกเจ้าเที่ยวไปตามทางทะเลและทางบกทั่วไปเพื่อจะได้แม้แต่คนเดียวเข้าจารีต เมื่อได้แล้วก็ทำให้เขาเป็นลูกแห่งนรกยิ่งกว่าเจ้าเองถึง2เท่า มัทธิวบทที่ 23 ข้อที่ 15 เรื่องนี้และคำสอนหลายข้อของพระองค์กล่าวว่า ต่อมาครั้นพระเยซูตรัสคำเหล่านี้เสร็จแล้ว เพราะประชาชนทั้งปวงก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสั่งสอนเขาด้วยสิทธิอำนาจไม่เหมือนพวกธรรมจารย์ มัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 28 ถึง 29 พระเยซูคริสต์เจ้าของเราได้ถูกขอให้พิสูจน์ความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ในยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 24 ถึง 25 ซึ่งทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงกระทำคือเพียงเรียกผู้สัมภาษณ์ของพระองค์ทำให้นึกถึงงานที่พระบิดาของพระองค์ได้ทรงกระทำผ่านทางพระองค์ พระองค์ตรัสว่าการซึ่งเราได้กระทำในพระนามพระบิดาของเราก็เป็นพยานให้แก่เรา ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 25 ในฐานะของบุตรธิดาของพระผู้เป็นเจ้าเราต้องสามารถเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ได้อย่างเพียงพอ สิ่งที่ท่านต้องมีคือมอบถวายชีวิตของท่านแด่พระเยซู และจงดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระองค์ ข้าพเจ้าขอพยากรณ์แก่ท่านวันนี้ว่าท่านจะสำเร็จการศึกษาจากการเป็นได้ปาฏิหาริย์ให้กระทำกลายเป็นผู้กระทำการอัศจรรย์ในพระนามของพระเยซู ประเด็นสำคัญ พระบิดาได้โปรดทรงประทานอำนาจให้ข้าพระองค์ เพื่อให้ข้าพระองค์ได้เป็นตัวแทนของพระองค์ไปทั่วโลก ที่มาเปิดฝาสวรรค์ผู้เขียนสบอีเออเดบเยจัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า